ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่โรงเรียนบ้านนามนวิทยาคารนะไม่ได้มานานแล้วฮะเพราะว่าเหตุผลที่ไม่ได้นานเพราะว่าเนื่องจากว่าไม่ค่อยมีเวลา วันนี้มีโอกาสมาที่โรงเรียนบ้านนามนอีกครั้งหนึ่งน่ารักมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกิจกรรมต่างๆเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะพาท่านผู้ชมไปชมนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างเห็นบอกว่ามีการเลี้ยงกบมีการเลี้ยงปลาแต่เด็กๆที่นี่น่ารักมากๆเลยเวลาเราออกทีวีเราทำยังไงครับเนี่ยไงโอ้โหน่ารักจังเลยเดี๋ยววันนี้โรตารี่เขาจะมาเยี่ยมเด็กๆถ้าเจอโรตารี่เราจะบอกว่าไงครับทักทายว่าไงนะครับ โอ้ยังไม่ได้ยินใหม่ๆพร้อมกัน1 2 3เอา
ฝนตกแดดออกนกกระจอกขัดใจพอหายเหนื่อยไปไม่รู้เหมือนกันขอบใจที่นำเราถึงข่าวช่วยกันน้ำใจผูกพันไม่ลืมบุญคุณ ที่สองค่ะตอนที่สอง ดอกพักผ่อนพอหายเหนื่อยอ่อนบินจอมหายขันขอบใจที่เราถึงมาช่วยกันนะ
ร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับเนี่ยโครงการเลี้ยงกบนะครับ เห็นท่านผอยืนอยู่สวัสดีครับท่านผอครับ
สวัสดีครับ
อ๋อรายงานตัวเลยชื่ออะไรเนาะนี่
ครับผมชื่อนายทองเย็นสุทธมาครับ อยู่โรงเรียนชุมชนนมลวิทยาคารครับ
เอ๊ะเดิมทีไม่ได้อยู่โรงเรียนนี้เนี่ยฮะ
ครับ อยู่โรงเรียนบ้านวังตะมัวครับ
โอ้อยู่ใกล้ๆนี่เองย้ายมาอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับผม
ผอนี่คือ
ทีนี้คือข้อกบครับข้อกบตามโครงการอาหารกลางวัน
พ่อกบเหรอฮะ เอาไม่เห็นมีเลย อ๋อป่าโอ้อยู่ตรงนั้นเอง โอ้
เป็นกบที่คณะเราได้เลี้ยงเอาไว้เพื่อที่จะเป็น
ครับ
ทำเป็นอาหารให้กับเด็กนักเรียนเป็นโครงการอาหารกลางวันครับ
โอ้ครับผมครับโอ้แล้วโอ้เลี้ยงแค่นี้เอง ลองอธิบายให้ฟังว่าเอ๊ะมันมีน้ำนิดเดียวแล้วก็มีกระเบื้องเก่าๆครอบเอาไว้เนี่ยมันวิถีชีวิตของกบมันเป็นยังไงอาจารย์
ครับกบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ ก็ส่วนมากกบจะอยู่บนบก
ครับ
แล้วก็จะมีสักระยะหนึ่งที่เขาอยู่ในน้ำ
ครับ
ส่วนอาหารเราก็จะอาหารไว้ตรงกลางนะครับ เพื่อให้กบเขาได้มากินอาหารกันตรงนี้
ครับ
แล้วก็เมื่อโตประมาณนี้แล้วเราก็จะจับไปทำเป็น อาหารให้กับเด็กนักเรียน
โอ้ครับ เพราะว่ากบนี่ก็คือเด็กๆเขาก็กินโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
นะอาจจะไปผัดเผ็ดกบได้เนาะ
ธรรมชาติของเขาเยอะเลย
<laughs> โอ้ ลองเปิดดูอีกทีฮะ มีไหมฮะมีโอ้โหเห็นไหมท่านผู้ชมครับเยอะเลยนะครับผมว่าทุกคนเลี้ยงได้นะนี่อันนี้มันก็จะ
ไม่ยากครับไม่ยาก
ไม่ยากเนาะ
ครับ
อันนี้เด็กๆที่จบไปแล้วเนี่ยเขาไปถ่ายทอดไหม
เขาไปถ่ายทอดครับเขาก็ไปเลี้ยงที่บ้านเขานะครับ
โอ้เต็มเลยครับเนี่ยเขาจะไปซ่อนอยู่ตรงนั้นอาจารย์อธิบายบอกว่ากบส่วนใหญ่มันจะอยู่บนบกนะฮะ มันเลี้ยงง่ายจริงๆทีนี้เมื่อกี้เราไปดูกบแล้วทีนี้เราจะไปดูปลาเด็กนักเรียนพร้อมแล้ว นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อธรรมชาติที่โรงเรียนเขาขุดเอาไว้แล้วก็มีน้ำสามารถที่จะถ่ายเทมาจากคลองได้ครับเป็นปลาจระเม็ดครับเขาทำมาเก่าแก่ดูป้ายก็รู้ <laughs> ครับทุกเช้ามาโรงเรียนนะครับหรือว่าก่อนกลับบ้านท่านผอ.ก็จะมาดูเด็กนักเรียนนะครับให้อาหารปลาก่อน เลยนะครับให้เอาปลามีปลาไหมครับเอาหวานลงไปดูที่ครับ ลงความอยากดูมาไหมมีปลาไหม โอ้ นี่ผมคิดว่าถ้าทุกที่มีสถานที่แล้วก็ทำ การเกษตรในโรงเรียนครับก็จะอย่างน้อยๆนะครับคืออาหารกลางวันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสอนให้เด็กได้รู้จักการประกอบอาชีพ รู้จักวิธีการเลี้ยงปลาว่าทำยังไงครับท่านสุรัตน์ประวันครับมาก็มาดูสิ่งที่เราเคยมอบให้คือเครื่องกรองน้ำของโรตารี่นะฮะให้เมื่อวันที่18มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
ผมจะขอ
วันนี้โรตารี่ของเราครับมอบดิกชันนารีจำนวนทั้งหมด65เล่มนะฮะ สำหรับโรงเรียนบ้านนามนนะฮะ
ตำบลวิทยาคาร ยินดีต้อนรับและขอขอบคุณคณะโรตารี่ทุกท่านนะครับที่ ช่วงนี้นะครับ ในวันเสาร์เป็นเรียนพิเศษในวันเสาร์ ทุกเสาร์นะครับโดยได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพึ่ง แล้วก็คณะ ครูนะครับที่จะมาสอนเด็ก ในวันเสาร์ทุกวัน หยุดเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นภาษาต่างประเทศซึ่งเป็นภาษาที่มีความสำคัญ สำหรับ นักเรียนในอนาคต
ท่านนายกสโมสรโรตารี่นครพนมมิตรโรตารี่ที่รักทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมอยากจะขออนุญาตแนะนำทางส่วนของโรตารี่นะครับที่ นายกลัคนาชัยยิ้มครับ
โรตารี่ของเรานะคะเป็นโครงการเพื่อโครงการอาสาสมัครของบุคคลภาคธุรกิจหลากหลายอาชีพเรามารวมกันมาเป็นประโยชน์ วันนี้เรามาทำกิจกรรมให้กับโรงเรียนนามนตัวนี้คือมอบดิกชันนารีให้กับโรงเรียน เพื่อว่าจะได้ไปส่งเสริม
เอามาอีกครั้งหนึ่ง ครับท่านผู้ชมครับต่อจากนามนลุงพร้อมมาที่โรงเรียนบ้านกุรุคุแห่งนี้นะฮะซึ่งเด็กๆที่นี่น่ารักมากเลยทีเดียวผอ.ชื่ออะไรนะคะ
อัชรวดีกสิบุตร
อัชราวดีกสิบุตรนะฮะ ก็เป็นโรงเรียนที่เก่งทางด้านการกีฬาแล้วก็เป็นโรงเรียนที่เรียกว่า แหมเมื่อก่อนเนี่ยครับอยู่ในป่าดงพงไพรแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่ธรรมดา สโมสรโรตารี่ของเราครับเดินทางมาที่นี่เพื่อมอบหนังสือแล้วก็ดิกชันนารีแล้วก็ยังมีเลี้ยงอาหารกลางวันครับเด็กๆทานกันอร่อยมาก
ทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบพระคุณทางคณะของสโมสรโรตารี่ทุกท่านไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ท่าน ได้กรุณาให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านกุรุคุนะคะ โรงเรียนบ้านกุรุคุตอนนี้นะคะครูสอนภาษาอังกฤษเราก็ไม่มีครูที่เป็นเอกเฉพาะนะคะ ก็จบ เอกเทคโนโลยีนะคะสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็ ระดับประถมก็ จบเอกประถมศึกษานะคะ แต่ก็ครูก็ใช้สื่อใช้อย่างอื่นช่วยนะคะถึงแม้ว่าอย่างครูออกเสียงไม่ชัดทุกวันนี้ก็มีซีดีมี VCD มี สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยมาช่วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงภักจิราสโมสร คณะนักเรียนโรงเรียนบ้านกุรุคุกราบขอบพระคุณท่านนายกสโมสรโรตารี่นครพนมพร้อมคณะ ที่ให้ความกรุณามาเลี้ยงอาหารกลางวัน และมอบดิกชันนารีให้กับพวกเรา พวกเราคณะนักเรียนโรงเรียนบ้านกุรุคุขอสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีของพ่อแม่ และสังคมต่อไป ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเรียนแนะนำองค์กรโรตารี่นะครับ ซึ่งองค์กรโรตารี่นี้เป็นองค์กรภาคเอกชนนะครับ ที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุดในโลก โรตารี่นี้เราก่อตั้งขึ้นมาเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 1905 นับถึงวันนี้ก็เป็นปีที่ 108 ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นองค์กรภาคเอกชนที่เก่าแก่มากที่สุดในโลก ในการทำกิจกรรมของโรตารี่นั้น นอกจากทางสมาชิกโรตารี่จะช่วยสนับสนุนเงินทุนแล้ว เรายังมีมูลนิธิโรตารี่ครับ เป็นแหล่งของการที่จะร่วมบริจาคกับทางเราในการที่จะให้ทำกิจกรรมต่างๆ ในวันนี้ครับที่ทางสโมสรโรตารี่นครพนมนำโครงการดิกชันนารีสำหรับเด็กนักเรียนมานั้น เนื่องจากเราเห็นว่าประเทศไทยเรานั้นจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 นี้ครับ เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นเหลือเกินครับที่เยาวชนของเราทุกคนเนี่ยจะต้องมีความรู้ในเรื่องภาษาที่สองและภาษาที่สามนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเราถือเป็นภาษาที่สองที่มีความสำคัญ เราจึงสนับสนุนเยาวชนของเราโดยการทำดิกชันนารีขึ้นมา เพื่อเป็นคู่มือในการเรียนนะครับ
เรียนท่านอดีตผู้ว่าการภาค ท่านนายกสโมสรโรตารี่นครพนมนะคะโรงเรียนบ้านกุรุคุต้องขอขอบพระคุณในความกรุณาของทางสโมสรโรตารี่นะคะที่ได้เห็นความสำคัญของการศึกษาของเยาวชน ที่อยู่ในชนบทและวันนี้ท่านก็ได้มามอบหนังสือดิกชันนารีและก็หนังสือภาพที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงภาษาที่สองและก็ จะได้นำไปใช้ประโยชน์ในการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในอนาคตข้างหน้านะคะ และโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะและก็ขอให้ท่าน ประสบความสุขความเจริญนะคะและก็อายุมั่นขวัญยืนคิดปรารถนาสิ่งใดขอให้ท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการอายุวันนะสุขภละทรัพย์สินสริงคารธนสารสมบัติจงเป็นของท่านทุกผู้ทุกคนเทอญขอบพระคุณค่ะ
เด็กๆก็มีความสุขกับการ ทานไอศครีมครับหลังจากที่ทานอาหารกลางวันแล้ว